ปะดมปะตะดมปะตามตามตะดมตามตะดม สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม Sit the Game แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม สวัสดี ผู้ชมทุกท่าน คนดูทุกท่าน ปู่ย่า ตายาย อ้าป้าน้าอา พี่พี่น้องน้องหลานหลานหนูหนูหลนหลนเหลนสวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ อืมแม่ ช่อง channel YouTube ของผม ก็ได้เดินทาง จากศูนย์ Subscribe มาถึง หนึ่งพัน Subscriber แล้วนะครับ ขอบคุณครับแม่ดีจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ตามมาโดยตลอด ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณจริงนะครับ <sighs> มันเป็นอะไรที่สุดยอดจนหาคำจะพูดไม่ได้เลยนะ เออ จากการทำคลิปเล่นๆ สู่ช่อง channel YouTube หนึ่งพัน Subscribe นี่มันแบบ อือหือเยี่ยมจริงๆ มาแนะนำตัวกันดีกว่า ผมก็มีชื่อว่า ดิวนะครับ อายุ ยี่สิบ ปี เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ได้เริ่มทำ YouTube จากเอ่อ การทำคลิปเล่นๆเล่นๆนั่นเอง จากอะไรจากกลุ่มมอร์แกนซิตี้เซิร์ฟเวอร์มอร์แกนซิตี้นี้แห่งนี้เลย ที่ผมทำให้ผมได้เริ่มทำ YouTube นะครับ และชื่อตัวละครในเซิร์ฟเวอร์มอร์แกนซิตี้ก็คือซิดดาว มาจากนั่งเล่นเกม นั่งเล่น นั่งนั่งลงหรือใช่ไหมเออ จาก YouTube หมดแหละจาก Google นั่นแหละอ่ะแต่ว่าเรียกซิดเฉยๆจะดีกว่าอะไรอย่างนี้อ่ะมันแบบคุ้นหูดิคุ้นหูกว่าไงเออเวลามีใครเรียก เรียกซิดคุ้นหูกว่านะครับไปเราไปดูคลิปจุดเริ่มต้นของเรากันดีกว่า ในกลุ่มเซิร์ฟเวอร์ จี ที เอ Morgan City นะครับ ไปไปดูกัน จุดเริ่มต้นที่เริ่มทำคลิปเลย จะเป็นคลิปนี้เลย กรุณาขับรถเลนขวา อ่าเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่านะ จี ที เอ Morgan City กรุณาขับเลนขวาด้วยนะครับทุกคน ตรงไป ตรงไป
ดริฟครับผม
เลี้ยว
อ้าวไม่ใช่ดิ
ขับเลนขวา
อืม
ขับเลนขวา เจอคนขวางทางหลบเบรกนิดหน่อย ตรงไป
นี่แหละนี่แหละ
ตรง
ดริฟเข้าโค้งเพื่อความ
โค้งเพื่อความเท่ ตรงไป ขับเลนขวา ตรงไป
อ่าอย่างนี้เลยประมาณนี้เลยคลิปแรกที่เริ่ม ทำคลิปนะในเซิร์ฟเวอร์โบแกน อ่านี่คลิปนี้
จี ที เอ Morgan City
คลิปที่สอง
วันนี้เราจะมาชม บักเล็กๆน้อยๆหลังจากการ war zone ยึดธงเลยครับ อ่า เรียกฮอแท็กซี่มาแล้ว เราจะเสกให้ฮอแท็กซี่หายนะครับคอยดูนะ
ปึ๊บ เออก็อย่างประมาณนี้อ่า เริ่มมีคนรู้จักก็จะมีคนมาพิมพ์คอมเมนต์เริ่มเยอะขึ้นไลค์เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้เออ นะก็ประมาณนี้เลยครับ สำหรับการเริ่มทำคลิปนะ จุดเริ่มต้นการทำคลิป YouTube คลิปวิดีโอบน YouTube ก็เริ่มต้นมาจากการทำคอนเทนต์ ในกลุ่มเซิร์ฟเวอร์บอกแกนั่นเอง แล้วคนก็รู้จักกันมากมายไปทั่วนะทั้งคนเก่าคนใหม่ก็เริ่มมีคนรู้จักนั่นเอง การเริ่มทำคลิปใน YouTube ก็ เริ่มทำมาได้ประมาณหกเดือนเลยนะถือว่าเป็นการแบบเติบโตที่ยอดเยี่ยมกระดิ่งแมวจี๊ดจ๊าดยูวิโกเลย หกเดือนมันใช้เวลาหกเดือนแค่นั้น มาถึง หนึ่งพัน subscribe คลิปแรกก็จะเป็นคลิปนี้เลย อี พี ที่หนึ่ง อ๋อไม่ใช่คลิปแรกแต่อ๋อนี่นี่นี่คลิปแรกจะเป็นพวกคลิปนี้ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้เริ่มทำคลิปนะ แค่เอามาลงใน YouTube เฉยๆประมาณแปดเดือนที่แล้ว นั่นแหละ อันนี้จะเป็นคลิปเก่าๆที่เคยลง เอาไว้ในกลุ่มแล้วเอามาลงใน YouTube เล่นๆแต่ยังไม่ได้สร้างช่องนะเออเอามาลงไว้เฉยๆคลิปจุดเริ่มต้นเริ่มต้นเลยก็คือคลิปหกเดือนที่แล้วนี่ การแนะนำผู้เล่นใหม่ เริ่มมาก็รีวิวงานต่างๆของในเซิร์ฟเวอร์นะแล้วก็มีคนชื่นชอบ กดเข้ามาดูกันเยอะแยะเป็นพันบ้างห้าร้อยสองร้อยบ้างไม่เป็นไรถือว่าแบบมีคนเข้ามาดูแม่งโคตรดีใจนะ แม่ง ตื้นตันใจว่ะเออ แม่ทำคลิปเล่นๆแล้วมาทำ YouTube มีคนมาดูอีกดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นแม่งมีแรงนะทุกคนทุกท่านนะครับ อ่า ก็ ถ้าคลิปวิดีโอไหนคลิปวิดีโอไหนมันยังไม่ได้พอเดี๋ยวก็ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับถ้าตัดต่ออาจจะไม่ได้หวือหวา แต่เน้นที่การพากย์เสียงนะ เออจะทำให้ดีที่สุดทำต่อไปเรื่อยๆ แต่บางก็อาจจะไม่ได้แบบทำคลิปติดต่อกันยาวๆเลยเอองานก็มีให้ทำเหมือนกันนะครับก็หวังว่าก็จะมาทำคลิปลงให้ทุกคนได้รับชมกัน ก็ <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรมากเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้นะ นอกจากคำว่า ขอบคุณจริงๆนะครับทุกคนนะที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ เอ๊ะถึงพาซับน่าเหลือเชื่อจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อไม่เคยคิดมาก่อน ไม่ได้หวังเลยว่าจะถึงตอนนี้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจริงๆนะครับ ไปไปแล้วคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจ้า